ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมโก๋วัดม่วง หกสิบสาม นะครับ วันนี้จะมานำเสนอ Toyota Revo นะครับแคลปปี สองพันสิบแปด นะครับ สีขาวรถสวยเลขไมล์น้อยนะครับ โดยวันนี้จะมีแคมเปญพิเศษ ราคาพิเศษสุดๆเลยสำหรับท่านลูกค้านะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมแม็กไลเนอร์ติดฟิล์ม แคมเปญดีๆ โดนใจสำหรับลูกค้าแน่นอน เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผมโก๋วัดม่วงจัดให้นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับโตต้าชัวร์สุวรรณภูมิ สาขาเพชรเกษม แปดสิบเอ็ดทับสาม นะครับ โปรดีๆ โปรแรงๆ โก๋วัดม่วง หกสาม จัดให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ในช่อง YouTube โก๋วัดม่วง หกสาม ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ